ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะฮะอยู่กับผมนะครับ ZylnazterChanel นะครับ <coughs> ใส่รีเทนเนอร์อยู่พูดไม่ชัดครับต้องขออภัยนะฮะก็ จะบอกว่ามาถึง mission ที่สิบสี่กันแล้วนะครับ mission ที่มีชื่อว่า Last Dance นะครับ <coughs> เดี๋ยวถอดรีเทนเนอร์ก่อนดีกว่าเฮียรำคาญปากตัวเองงะ โอเค มา ก็ จะบอกว่า mission นี้ผมเล่นผ่านแล้วรอบนึงคือตอนนั้นผมอัดไว้เว้ยแล้วทีนี้เอ่อลืมลืมถอดสายชาร์จโน้ตบุ๊กมันเลยมีปัญหาเรื่องเสียงนิดหน่อยก็เลยเออไม่เป็นไรอัดใหม่แล้วกัน ก็อย่าหาว่าขี้โกงอะไรนะฮะคือเล่นผ่านไปแล้วรอบนึง อืมอ่ะพี่อะไรดีเนาะ กุ๊ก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  เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ว่าไปเริ่ม mission กันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับ mission นี้เราจะเจอกับ บอสที่มีชื่อว่า Mundus Spawn นะครับก็คือเป็นลูกของ Mundus นั่นเอง เอ่อ <coughs> หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมเองดีกว่าไม่อยาก spoil นะฮะ เอาง่ายๆว่าผมเงิบอะไอ้เหี้ย โคตรชอบ combo เหี้ยนี้เลยว่ะ เท่อะจริงๆ แม่ง หล่อเบอร์อะ โอเค แล้วแล้วก็กลับมาสู่ช่วงตื่นกันนะครับผม
Yes! This is exactly the opportunity I've been waiting for!
อยู่กับ ผมนะครับดีเจ Dante นะฮะแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ผับ
Come on, baby, let's make Daddy proud.
แห่ง หนึ่งนะฮะในลิมโบโอ้ my god
That's right, little one. It is playtime.
โอ้ยกระโดดมึงไม่กลัวลูกหลุดมั้งเหรอครับ ลูกแม่งน่ากลัวเนอะ
You know, I've been looking for a chance to unwind.
ออนวายเอากำ อีเหี้ยอัปลักษณ์สัตว์ เอะ อี เหี้ยอะไรเนี่ย อม โอ้ สาบานวันนี้ลูกนะฮะ <laughs> ขำเหี้ยอะไรวะ <laughs> ขำอะไรของมึงวะเชี่ย Shit What's up guys?
Now there is a face only a mother could love.
หน้าอย่างมึงอ่ะมีแต่แม่มึงเท่านั้นที่จะรักมึงไอเด็กเหี้ยนะครับ Dante ได้กล่าวไว้แบบไม่ได้หาเรื่องนะครับกล่าวแบบใสๆ ใสๆบ่อยเหลือเกินเดี๋ยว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  เอ่อวิธีสู้นะฮะก็คือตรงนี้ครับเราต้องดึงขึ้นมาตีตรงเงี้ยงนี่นะฮะ ไม่รู้ว่าเพื่ออะไร Oh my god เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนอาวุธยังไงแล้วโอเค เดี๋ยวก่อนเพื่อนรัก Oh my god. Oh shit shit shit. Oh what's up guys? เอ้า ดวงตาเบิกเนตรอะ แม่บอกให้ปิดตาไงลูกทำไมมึงไม่ฟังแม่มึงวะฮะ What's up guys? Oh shit dude. หายตัวไปอย่างกับกิ้งก่า What's up guys? ถ้าใครงงมุมกล้องต้องขออภัยด้วยนะครับ part นี้ก็เป็น part ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงว่าจะต้อง เจอมุมกล้องอย่างนี้นะมันค่อนข้างแสบตาผมก็เข้าใจนะ แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไปโทษแคปคอมแล้วกันมึงจะสร้างฉากมาให้กูตาลายทำไมวะเนอะ What's up guys? โอเค อ่าล้ม ล้มแล้วยังไงล้มแล้วแม่ก็จะพร้อมถูกดึงอย่างนี้ออกมาอีกแกะ <laughs> ดูหน้า หน้าตาเงือบพอดู นะครับเอาไปแดกก่อนเลย เออ เออ โล โล ดึงกลับเข้าไปอีกแล้วไอ้สัตว์ อัปลักษณ์นะแบบต้องไปอยู่ในท้องลูกตัวเองตัวเหี้ยอะไรมึงควยอะไรสัตว์มองหน้าหาพี่เหรอ ยังเอกยัง <laughs> มีความสุขเวลาโดนลูกเอาเข้าไปตรงท้องนะครับแม่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย รอบนี้จะมีสีแดงให้ดึงด้วยฮะก็ถือซะว่ามาดู Playthrough เลยนะครับ What's up guys? Oh shit. เดี๋ยวเดี๋ยว Oh wow. What's up? เอ้ยเหี้ยแรงมากอ่ะเพิ่งเพิ่งเคยโดนนะรอบก่อนผมเล่นผมไม่โดนเลยว่ะ จะบอกกูเก่งว่างั้นแหมไม่ใช่แล้ววู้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  โอเค What's up guys? Oh shit. โอ้ยงงมุมกล้องแทนคนดูจริงๆนะฮะ แต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะเขาสร้างมึงจะตีพ่อตีแม่มึงเยอะแยะวะไอ้เหี้ยนี่ ไอ้ มา เฮ้เฮ้ขำเหี้ยอะไรสัตว์
A son would anything for his mother, Dante. That's right. You wouldn't know that.
Shit. What's up?
Get away from me!
เดี๋ยวก่อน Oh shit. อู้ว้าวว้าวเรามาเล่นกระโดดยางกันนะครับ โอ้ยยางแรงยังไม่สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรให้กินไหมเนี่ย ไม่มีเลยเหรอครับ สงสัยจะได้ตายก่อนนะฮะ แม่งเอ้ย โอ้ shit จ้าดดดดดตายเลยสัตว์ เอออีดอกล้มซะ แม่มึงอะออกมา ออกมาอีแก <laughs> ขอความแรงเพิ่มขึ้นหน่อยนะครับไอ้สัตว์
No, baby, get me back in!
What happened? เงิบไอสัตว์เงิบดิ เงิบมึงเงิบเลย มึงควยอะไร ไอเด็กโคงมองหน้าหาพ่อเหรอ อู้ชิตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งฮะ แม่งอยู่นิ่งๆหน่อยจับไม่ได้ อู้ อู้เฮียเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยว หาไม่เจอ ไปไหนสัตว์ กระโดดยางอีกปะ แฮ่ เอะก็หายสัตว์ ที่อะไรโอ้ชิตเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนกระโดดยางก่อน ห้ามลงพื้นเลยครับจังหวะนี้ โว้วโว้ว เราต้องเน้น combo กลางอากาศนะฮะ ดูเลือดกู โอ้ my god เดี๋ยวก่อน What's up guys อย่าตาย อย่าตาย ไม่เอา ไม่ตาย ไม่ตาย หายแล้ว หายไปไหนนักหนาวะ หยุด หยุด ตายดิสัตว์ มึงตายดิ มึงตายดิสัตว์ มึงอะ มึงจะป่วนกันไปแล้วอีแก่ ฮะ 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 อีดอก ตายซะ โอ้ ไง ไง ซ่าอีกไหม ซ่าอีกปะ อีดอกหน้าโคตรเหี้ยเลย
Get up. I'm not gonna kill you or Mundus' spawn.
กูจะไม่ฆ่ามึง
I'll let you both live
หรือลูกมึงทั้งนั้น
if you do exactly as I say.
I will.
ถ้ามึงทำตามที่กูบอก
I swear. I'm nothing without this brat.
Now pull yourself together.
ลุกขึ้นมา มีเรื่องให้ทำ
Rolling. Thanks for getting in touch, Mundus. Sorry it took me so long to get back.
<laughs> นี่
Regarding your trade offer, I'd like to suggest a counter proposal. The life of the girl
ถึงกับต้องอัดกล้องคืน ว่าไง
for the life of your child.
Yeah เอาไงอ่ะ มึงเอาไง มึงจะเอาเคสคืนมาปะฮะ <laughs> กาก้าเลย โอ้พูดกาปุ๊บกาก็มา โอ้โห Mundus นี่คุยกับสัตว์ได้นะครับแม่ ทุย อืม จะได้แรงอะไรวะเนี่ย โอ้ shit โอ้ holy fuck ได้มากกว่าเดิมอีก ตอนแรกได้ S อันนี้มา double S ครับ ก็จบกันไปสำหรับ part ที่ สิบสี่ เนี่ยฮะ เป็น part สั้นๆว่าเป็น mission ที่เอาไว้สู้กับบอสอย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยว part ต่อไปจะเป็นยังไงก็ ติดตามชมกับ mission ที่มีชื่อว่า The Trade ด้วยนะครับ น่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนตัวประกันแล้วแหละนะ ก็เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นมากจริงๆตอนนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีลาไปก่อนครับผม